ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่สนุกสนานกับช่วง ฮาโลวีนกันด้วยนะ ก็คลิปนี้ มีอัปเดตอีกแล้ว ซึ่งอัปเดตเนี้ยไม่ธรรมดา มันมี perk เกียร์ secret ด้วยแหละ งั้นก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่อง perk เกียร์ secret เรามาอธิบายอัปเดตกันเลย ก็อัปเดตนี้ก็จะเป็น New Slasher Skin ก็น่าจะ skin นี้แหละ นั่นแหละ ก็ New Gear New Perk ธรรมดาทั่วไป เกียร์ใหม่ไม่มีในนี้หรอก มันเป็นเกียร์ลับนั่นแหละ ก็ Slasher Skin นี้สามารถหาได้จาก feature มันเป็น SCP อ่ะคุณผู้ชม อ๋อ ไอตัวนี้ คือไอตัวนี้มันเป็นของอันนี้ ใช่ <laughs> มันเป็น skin นั่นแหละ ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อได้ นะ ราคา 500 ก็วิธีการหา perk ใหม่เนี่ย คืออัปเดตมันไม่ค่อยมีอะไรหรอก แต่มันมีของใหม่มาที่น่าสนใจมาก วิธีการเอาก็คือให้คุณผู้ชมมา เปิดแบบว่าเรียกไง โรงเก็บรถไหม เออ อันที่มันเป็นโรงๆนั่นแหละ เดี๋ยวผมพาไป ก็ให้คุณผู้ชมมาเก็บกุญแจนะ ลงไปชั้นใต้ดิน เปิดกล่อง หยิบโค้ด จากนั้นก็เดินไปที่ โรงเก็บรถยนต์ เรียกห้องเก็บของได้ไหม เออ ไอเนี่ย เออ ไอบ้านสองหลังข้างหน้าเนี่ย จากนั้นก็ให้คุณผู้ชมเปิด ต้องเปิดอันทางนี้ก่อนนะ ไม่งั้นมันเปิดอันนี้ไม่ได้ ก็เปิดเสร็จแล้วมันจะมีกุญแจอยู่ตรงนี้ ใช่ มองดีๆนะคุณผู้ชม มันจะมีกุญแจอยู่ตรงนี้ กดเก็บมา อ๋อ ทำไมฉันปิง I am ping <laughs> ไม่ได้ละ ก็กระโดดลงมาชั้นใต้ดิน จากตอนนั้นเราเปิดกล่องนี้ไปใช่ไหม ตัวเกมเขาได้เพิ่มกล่องในกล่องอีกที ก็คือเดินมาตรงนี้ ใช่ นี่เลย เปิดได้ แล้วคุณก็จะได้ no gear no perk มา หากคุณผู้ชมอยากถามว่ามันคืออะไร ตามชื่อเลย <laughs> คุณผู้ชม ตามชื่อเลย อ่ะ นำ อูฟ no gear ก็ คุณสมบัติของมันคือ ไม่มีเกียร์อะไรทั้งนั้น ไม่สามารถใช้เกียร์ได้ Double XP ให้ XP คูณ2 perk ก็เหมือนกัน คำอธิบาย no perk ไม่มี perk ให้ใช้ Double XP นั่นแหละ มันเป็น perk challenge เกียร์ challenge อะแบบว่าไม่เอาของอะไรไปเลย ใช่ แต่ได้ Double XP นั่นแหละ ก็อัปเดตนี้หลักๆก็จะเป็นแค่ no perk no gear เท่านั้นแหละ อือฮึ ก็สำหรับอัปเดตนี้ ก็มันก็น่าจะจบแล้วล่ะ เนื่องจากมันไม่เหลืออะไรละ จบเถอะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไปเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ